มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งดี วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ธัมโมหะเวรักขติธรรมจาริง ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกามโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน เช้าวันนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่นะสายแล้วก็ยัง สิบสาม องศาอยู่ เรียกว่าเย็นนะเย็นจนเป็นหวัดเป็นไอนั่นแหละ ต้อง ทำร่างกายให้มันอบอุ่น ใส่เสื้อผ้าหลายๆตัว อย่างพระก็ต้องใส่อังสะหลายๆตัว ให้ความอบอุ่นนะแก่ร่างกาย ไม่นั้นก็จะเป็นไข้เป็นหวัด วันนี้หลวงตาจะนำเรื่องกฎของธรรมชาติ ที่มีอยู่โดยธรรมชาติ และก็ นักวิทยาศาสตร์ หรือว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็ค้นพบ นำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังเป็นความรู้ เพื่อเราจะได้ เราจะได้ มีความรู้ว่า เออ กฎเหล่านี้มันเป็นของธรรมชาตินะ มันมีอยู่ มันมีอยู่ แต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านค้นพบ นะ และก็มีกฎบางสิ่งบางอย่างที่นักวิทยาศาสตร์ ไม่สามารถค้นพบได้ แต่ว่าพระพุทธเจ้าค้นพบ และก็ นำมาเปิดเผย นำมาบอกมากล่าวให้พวกเราได้รับรู้และได้รับทราบ แล้วก็เป็น กฎ เป็นกฎที่ทำให้พระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์แบบ เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบนะ ด้วยพระปัญญาของพระองค์ กฎธรรมชาตินี่ท่านเรียกว่านิยามนะ นิยามคือความแน่นอนที่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เป็นกฎของธรรมชาติ มีห้าอย่างด้วยกัน กฎที่หนึ่งก็คือ กฎหรือนิยามอันที่หนึ่งก็คืออุตุนิยาม อุตุนิยามนี่ก็ เป็นกฎของธรรมชาติอันว่าด้วยฤดูกาลต่างๆนะ ฤดูกาล การหมุนเวียนนะการหมุนของโลกของดวงอาทิตย์ ความเป็นไปของดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ย น้ำขึ้นน้ำลงฤดูหนาวฤดูฝนฤดูร้อนเนี่ยที่มันมีฤดูที่เปลี่ยนแปลงไปเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเนี่ย มันเป็นกฎของธรรมชาติเราจะไปเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นแหละ อันนี้นักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบพระพุทธเจ้าก็ค้นพบ นี่กฎอันที่หนึ่งนี่เรียกว่าเมื่อเรารับรู้รับทราบแล้วเราก็จะได้ปรับตัวได้เข้ากับสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ให้มันทันท่วงที เรียกว่าอุตุนิยามเกี่ยวกับฤดูกาลต่างๆ กฎอันที่สองพีชนิยาม กฎธรรมชาติเกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตต่างๆพันธุกรรม สภาพแวดล้อม ทำไมสัตว์ต้องมีสองเท้าสี่เท้าทำไมพืชต้องมีแตกต่างกันไปแต่ละชนิดก็แตกต่างกันไปนี่แหละพีชนิยามนี่แหละ ชีววิทยาความรู้เกี่ยวกับชีวิตของสิ่งต่างๆบนผืนโลกนี้นักวิทยาศาสตร์นักชีววิทยาเขาก็ค้นพบพระพุทธเจ้าก็ทราบเกี่ยวกับกฎนี้ท่านก็ค้นพบเช่นเดียวกัน กฎอันที่สามนะกฎอันที่สามนี่ก็มีความสำคัญนะ กฎอันที่สามนี่ก็คือ จิตตนิยาม จิตตนิยาม จิตตนิยามเกี่ยวกับเรื่องของจิตเรื่องของจิตเนี่ย เรียกว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยค้นไม่พบ ไม่ไม่รู้จักระบบของจิตนะแต่พระพุทธเจ้าทราบว่าจิตเป็นยังไงนะเจตสิกเป็นยังไง นะพระพุทธเจ้าทรงค้นพบนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้เรื่องภาวะของจิต เพราะว่ามันเป็นนามธรรม มันเป็นเรื่องอาการที่มันเกิดขึ้น นะเกิดขึ้นในภายในเป็นนามธรรม นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้แต่พระพุทธเจ้ารู้เห็นไหมสองอย่างเบื้องต้น อุตุนิยาม พีชนิยามเนี่ยนักวิทยาศาสตร์รู้ พระพุทธเจ้ารู้จิตตนิยาม นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้แต่พระพุทธเจ้ารู้ อย่างที่สามอย่างที่สี่กรรมนิยาม กฎแห่งกรรมนะกฎแห่งกรรมนี่ก็เช่นเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ไม่เข้าใจ ว่าทำไมคนถึงรวยคนนั้นถึงจนเขาก็จะมองว่าเออเพราะทำงานเพราะทำงานเก่งเพราะขยันถึงรวยเพราะขี้เกียจถึงยากจนแต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้ารู้ลึกไปกว่านั้นว่าเพราะ แต่ละคนมีกรรมที่สั่งสมแตกต่างกันไป นะใครที่ทำสั่งสมกรรมดีทำกรรมดีมามากคนนั้นก็จะมีชีวิตเจริญรุ่งเรืองในปัจจุบันถ้าทำชีวิตปัจจุบันให้ดีอยู่ในกุศลกรรม บำเพ็ญเพียรในสิ่งที่ดีงามตลอดนะบำเพ็ญทานรักษาศีลเจริญภาวนาตามหลักคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนนั้นก็จะมีชีวิตที่มีความเจริญก้าวหน้าแต่ในทางตรงกันข้ามถ้า สั่งสมแต่อกุศลกรรมชีวิตก็จะตกต่ำเนี่ยกรรมนิยามกรรมนิยามมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยมีกรรมเป็นแดนเกิดนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้แต่พระพุทธเจ้ารู้ อันสุดท้ายธรรมนิยาม ธรรมนิยามนี่ กฎแห่งธรรมดานะกฎแห่งธรรมดาที่มันเกิดขึ้นตามสภาพสังขาร คืออะไรกฎธรรมดานี่ก็คืออนิจจังความไม่เที่ยง ทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาไม่มีตัวไม่มีตนไม่สามารถบังคับบัญชาได้ นะเป็นกฎ ธรรมดาที่มันเกิดขึ้นตามสภาวะธรรมนักวิทยาศาสตร์ไม่รู้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทราบ นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่าเออทำไมมันถึงเสื่อมไปเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย นะแต่พระพุทธเจ้ารู้ว่าโอ้มันเป็นอนิจจัง มันไม่สามารถทนอยู่ในสภาวะเดิมได้เนี่ยถ้าเราได้เรียนรู้กฎทั้งห้ากฎนี้เราก็จะเข้าใจธรรมชาติเราก็จะไม่เป็นทุกข์ ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเข้าใจว่าเออมันเป็นไปตามธรรมชาตินั่นแหละ ตถาตามันเป็นเช่นนั้นเองนะมันเป็นเช่นนั้นเอง มันเป็นไปตามธรรมดาธรรมชาติเราก็จะเข้าใจเราก็จะไม่เป็นทุกข์รู้จักปล่อยวางชีวิตก็จะเป็นสุขในปัจจุบันและในอนาคตธรรมะสวัสดีเจริญพร